เข้ามาแล้ว
หนัก
อาจารย์
แล้วเต็นท์หน้าตาเป็นไงก็ไม่รู้ เพราะคนสั่งคือคนนู้น และให้คนกลางคือคนนี้ เพื่อนจะไปไหนเนี่ย เพื่อนมาตั้งแคมป์หรือเพื่อนมาอะไร กางเต็นท์ต่อ หรือว่ารักกางเต็นท์ให้ได้ไหม
ได้ครับ
แข่งกันเปล่า
แข่งกันเปล่า แข่งกันเปล่า อ๋อ
เสร็จแล้ว กูจะเป็นวอลได้ไหมเนี่ย
หรือมันไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้
ยัง
อื้
ยาว ย่างหมาแทนละ เฮ้ย ไฟไหม้ ทริปนี้ไม่ล่มนัดอาทิตย์เดียวไม่ล่ม ถ้านัดเป็นเดือนอ่ะล่ม
แต่ว่าไม่พร้อมอะไรเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมากางเต็นท์นะคะ ซึ่งเป็นการกางเต็นท์แคมปิ้งครั้งแรกของอิงกับเพื่อนๆนะคะ แต่ตอนนี้ ก็ไม่มีเพื่อน
เพื่อนยังไม่มา
มันเป็นทริปที่แบบปุ๊บปั๊บมากๆ แล้วก็ก่อนที่จะมาเนี่ยเพิ่งจะไปเอาเต็นท์มา มันยังอยู่ในกล่องอยู่เลยอะ่ะ มันยังไม่ได้แกะเลยอะ่ะ
เออ
ตอนนี้เราอยู่ที่สอนไลรีสอร์ทนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นแบบ ลานกลางเต็นท์แบบกว้างๆแบบริมอ่างเก็บน้ำสียัดนะคะ ไป ได้มีคนมาเพิ่ม ไปกาง flysheet กันดีกว่า ร้อนมากเลย flysheet อันนี้เราได้ความอนุเคราะห์มาจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ใน
คือตอนเนี้ยไฟชีต้องกลางแล้ว
นี่ไงกำลังจะกาง flysheet กูจะเป็นวอลได้ไหมเนี่ย
<laughs> มันวุ่นวายจังวะ นี่มายังไม่ครบนะเนี่ย
ได้ความอนุเคราะห์มา
เฮ้ย เราเถอะมาไกลๆ นะคะ สาวๆ
เพื่อนเก่งจังเลย
เก่งมากค่ะ
เนี่ยเสาเนี้ยไม่มีรู
ไปติดตามไอจีเขาได้นะคะคนนี้เฮ้ย
เสานี้ไม่ว่างไง เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ช่องกูกลายเป็นช่องลามกไปเลย
มาอะไรกันครับเนี่ยผู้ชายเสร็จยังอ่ะ
หกเสา
ขอความช่วยเหลือหน่อยดิ
ไหวปะอิงไหวปะ
กลับบ้านนะ เดี๋ยวไปเช่ารีสอร์ทนอนตรงนั้น
A few moments later.
เสร็จแล้วเสร็จเพราะคนนี้ <laughs> เพราะเราทำไม่สำเร็จ ต่อไปเราจะกางเต็นท์ โชว์การแกะกล่องเต็นท์ด้วยมือเปล่า เพราะไม่เอาอะไรมาเลยอะ แล้วเต็นท์หน้าตาเป็นไงก็ไม่รู้ เพราะคนสั่งคือคนนู้น และให้คนกลางคือคนนี้
ช่วยไหมนะเลี้ยงเขาช่วย
เออช่วยหน่อยดิ
อ่ะถือ
หนักดิ นี่ไปก็ มาเปิดถุงเต็นท์กันกลายเป็นคลิป unbox เฉยเลยจริงๆ เฮ้ยทำไมสีมันเหมือนจีวร อุ้ยเขาแถมธงมาให้ด้วย แล้วก็สติกเกอร์ อุ้ยน่ารัก เอ๊ะ กางไงอะ โอ้ยมัน
เอาวันนั้นขึ้น เออ
แข่งกันเปล่า
แข่งกันเปล่า แข่งกันเปล่า
เสร็จแล้ว หมุนหน่อย หมุนหน่อย
หมุนไปไหนอะ
ประตูอยู่นี้
มันต้องหันประตูไปทางไหนอะ
ทางนู้นไง จะหันหาเขาทำไมเรา ต่อไป สมอ
แค่ตรงนั้นก่อนก็ได้เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
สุดยอด อีกอันหนึ่งเสร็จแล้ว มา
มา
เหนื่อยวะ
มาตั้งแต่บ่ายอ่ะ
หกอัน
เฮ้ย แล้วไงต่ออ่ะ เสร็จแล้วอ่ะ
ของมึงต้องมีที่คุมดิ
เอากูไม่ได้นอนเอาดองอย่างเงี้ย กูนอนเอาดองอย่างงี้เปล่า
เออได้นะมึง
อ๋อ นี่เขามีหลังคา
มันจะต้องมีมุมป่ะ
เหมือนกันไหม หน้าหลัง
มึงเอาประตูให้มันตรงกันนะ
เออประตูอะ
เนี่ยประตูอยู่นี่ไง นี่ประเอ้ยไม่ใช่ ประตูอยู่นี่
โอ้โห
โอ้ยเก่งว่ะ
เก่งมากเลย
เอฟ วี พี ตอนนี้ทำอะไร อ๋อ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนจุดนิดนึง
อ๋อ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 
เปิดแล้วก็พับป่ะ
นี่เขามีหลังคาตรงนี้
มึงอันนี้ข้างหน้า
ฮะ
นี่คือข้างหน้า
เหรอ
เออ
ไอ้สัสไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแค่หมุนนิดนึง ไม่เป็นไรทุกคนต้องมีครั้งแรกเสมอ
เออ ครั้งแรก
เฮ้ย
สีทองสะท้อนแสงมาก
ของที่ไหนนี่มันสีจีวรพระ
นิมนต์เฮ้ยเขามีเรือด้วยเหรอ
เอ่อชั่วโมงละร้อยต้องทำไงนู่นไงไปเช่าตรงนู้น
เออกูก็อยากถ่ายแต่ไม่รู้แต่ว่า
เดี๋ยวเราจะไปต่อปลั๊กนะคะ ที่นี่เขาก็มีปลั๊กไฟให้แต่เราต้องไปเดินสายเอง
ไอ้สัสกูเลยกูมีตั้งแต่ยี่สิบเมตรสิบเมตรละห้าเมตรเอาที่ไหน
เอายี่ ยี่สิบให้ ให้ เออ ให้เขาช่วยช่วยไปต่อ ได้ไหมคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะไปเรามีไฟใช้แล้ว กิจกรรมที่จะทำต่อไป ก็คือ
ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปพอพบเสร็จแล้วไง
พอเสร็จแล้วนี่ ขาดไม่ได้ของช่องนี้คือการถ่ายรูป เปลี่ยนเสื้อไหมเสื้อดำกลืนกับกับกับกระปะเอกกะกะกะเก้า
เฮ้ยกูมีเสื้อ
เก้าอี
ไม่ไม่
้
เป็นพ็อปถ่ายรูปนะคะสำหรับถ่ายรูป ไปไปเปลี่ยนเปลี่ยนไป
เขาขายไง
cover Ainkky cover Ainkky
ไอดอลค่ะ
ดื่มน้ำหน่อยค่ะ ดื่มน้ำ
เมื่อกี้ไปถ่ายรูปนะคะ จนแสงใกล้จะหมดแล้ว บรรยากาศดีมากเลย กิจกรรมต่อไป ทำอะไรคะแม่ครัว
เดี๋ยวจะย่างหมูค่ะ นี่
นี่ หมักมา
ย่าง by เชฟมา
นี่มีเชฟด้วย
มันแข็งอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้กินอ่ะ เรา
ไม่ได้เอาออกมาเลย
ฟรีฟรีไว้เมื่อไหร่เราจะได้กินบาร์บีคิว
บาร์บีคิวตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว ยังไม่เปลี่ยนเมนูเลย
ยังไม่เปลี่ยนเมนู ก็มีหมูปิ้งหนึ่งไม้ นี่ ปั๊มตะเกียง
ทำอะไรเหรอ
มึงกูดีใจนะเว้ยที่ทริปนี้ไม่ล่ม
เอาเนยมาเนยมา
ก็ถ้ามันแบบ
เนยเหรอ
ก็มันทำกระตั้งนัดอาทิตย์เดียวอ่ะ
อ่ะตื่นเต้นอะไรอ่ะตื่นเต้นอะไร เพราะอะไร
สวยมากเลยอ่ะ
อะไร
ทริปนี้ไม่ล่มนัดอาทิตย์เดียวไม่ล่ม ถ้านัดเป็นเดือนอ่ะล่ม
แต่ว่าไม่พร้อมอะไรเลยนะ แต่ทริปนี้ไม่พร้อมอะไรเลยนะ
ต้องดูน่ะขอบคุณเขายัง มึงให้เครดิตเขายัง
ขอบคุณค่ะ
เด็ดน่ะ
เสร็จแล้ว อุปสรรคของที่นี่นะคะก็คือแมลง แมลงเยอะมาก เยอะมากจริงๆ แม่ครัวชิมเร็ว
กวางอย่า
ช้อนอ่ะ ชิมค่ะ
เอออร่อย
บอกแล้ว
หืม
ร้อน
ร้อน อืมได้แล้วได้แล้วอร่อยแล้วอร่อยแล้ว
เออนะเออนะ
เชฟนะคะนี่
เชฟอร่อยจังเลย
โอ้ย
ทำไมเสียงไม่เหมือนกัน อร่อยเลย
<laughs>
เนี่ยเพลงสอง ปิ้งไฟหน่อย
นี่เมนูต่อไป เมนูอีกเมนูของเรา นี่เจียวฮ้อนนี่ย่างมัดเมโล่ อร่อย เฮ้ยไฟไหม้ อะหนุ่ย
กินเลยเพื่อนอ่ะ
แต่งเติมสีลิปให้มึงด้วยนะเห็นปากมึงสิ
เฮ้ยเฮ้ยยืดอยู่อีกฝั่งนั้นอะ
เอ้ไม่
มาวัดขาสั้น
ไปไหน สมาชิกใหม่ สมาชิกแป้งแค่ขนนุ่มมากเลยอ่ะ เอากลับบ้านละ
ไปเอาขึ้นรถไป
เล่นตั้งแต่สโตนแล้วหอมไม่หยุด
เหมือนกระต่ายเลย
ได้นะ
อ่ะน่ารักเปล่าเอ้ยเล่นกล้องด้วย ไปห้องน้ำ วิ่งแล้ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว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 ให้เพล ให้เพลไปรีวิวห้องน้ำนู่นห้องน้ำ
น้องเมื่อยยัง
นู่น
แต่เราแต่เราก็อยู่ฝั่งนี้
เออเราอยู่ฝั่งนี้ใกล้อยู่
อยู่ฝั่งนี้นะ
นี่ห้องน้ำห้องน้ำเขาก็เยอะอยู่เนาะ นี่แหละนี่ห้องห้องอ่ะห้องน้ำนู้นห้องอาบน้ำ อ่ะห้องน้ำอุ่นอยู่ไหน มีไหม
ไม่มี
ไม่มี ตีหนึ่งแล้วทุกคน ทุกคนยังกินอยู่อีกเหรอ ดูปลา
แล้วแดกย่างเลย
ไม่ก็ขึ้นห้างไง
เบาๆด้วยนะ
โอ้ย ตีหนึ่ง ตีหนึ่งกับชาวแคมป์
ย่างเนยชีส
ทำไมวันนี้มาดึกอ่ะ
เออ
นี่น้ำจิ้มหม่าล่า
พระอาทิตย์มาแบบสุดๆไปเลย บรรยากาศดีมาก เมื่อคืนสบายไหมคะ
สบายค่ะยีดนอนโคตรดิ้นเลยสัสกูนอนอยู่ที่นี่ ที่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อะที่กูนอน
แต่ในเต็นท์เมื่อคืนร้อนอ่ะ
ร้อนอยู่
อืม แต่ตอนนี้เย็นสิบแปดองศา บายดริปกาแฟเป็นกิจกรรมยามเช้าของชาวแคมป์ เพื่อนกำลังเตรียมกาแฟนะคะ ไปดริปกาแฟด้วยเตาแก๊สแบบนี้ ได้อยู่มั้ง นี่เมนูเช้านี้
มึงย่างหมูดิ
ติดยังอ่ะ
ทำไมเพื่อนเกี่ยวกาดจังวะ
เฮ้ยได้โย
ไม่มึงแป๊บเดียวเองอ่ะ
เป็นไงวะเนย ใช่ได้อยู่วะ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับทริปแคมปิ้งปุ๊บปั๊บของอิงกับเพื่อนๆนะคะก็ต้องมีครั้งที่สองแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
คือมันมันเองเอ่ยมานาน
เต็นท์นั้นไล่ที่แล้ว
นุ้ยเขากลับกันหมดแล้วนุ้ย เอาเอาตีกับโต๊ะอีกเอาเอาไปเก็บแล้ว ของมึงจริงปะเนี่ย เพื่อนจะไปแล้วหนุ่ย
ครบแล้วครบแล้ว
หนุ่ยเพื่อนจะไปแล้วหนุ่ย หนุ่ยนาทีนึงแล้วหนุ่ย
เฮ้ย เรียบร้อย